ทุกคนเป็นครั้งแรกเลยนะคะ วันนี้ไม่รู้ด้วยความที่แบบว่าตื่นเต้นขนาดไหนจะมาทำนะคะคอนเทนต์นี้ให้ทุกคนได้ดูกัน เป็นการกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใส่ไอติมโคนลงไปนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นเกินไงมาเป็นครั้งแรกเลยดูดิไม่ต้องแย่งใครเลย ปักปักปักไปกันเลย ห้างยังไม่เปิดเลยค่ะ รอเข้าห้าง ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะปิ๊กก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกลางกรุงแล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปทำงานรอบบ่ายนี้ เราจะแบบมาทำคอนเทนต์นะคะ ที่กำลังฮิตมากๆเลยนะคะ ใน TikTok ก็คือทานก๋วยเตี๋ยวกับไอติมโคน ทุกคนค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่แบบทำอะไรแปลกๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามันจะกินได้ไหม มันจะรอดหรือว่ามันจะร่วงนะคะ ขออนุญาตดูเมนูแล้วก็สั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เอาอะไรดีเนาะแต่จริงๆเมนูเขาเยอะแยะ เอาก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ1ชาม เอาเส้นมาม่านะคะ1ชาม มาแล้วค่ะทุกคนค่ะมาม่าต้มยำแต่ก่อนที่เราจะทำคอนเทนต์เนี่ยปิ๊กขออนุญาตวิ่งไปซื้อไอติมก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้นะ จ้องแล้วก็เฝ้าก๋วยเตี๋ยวปิ๊กไว้ให้อย่างดีอย่าให้หายนะคะ ทุกคนค่ะ ขอตัวไปซื้อไอติมก่อนนะ เพื่อนๆเฝ้าก๋วยเตี๋ยวไว้ให้ปิ๊กนะคะ สั่งก๋วยเตี๋ยวโคน
สั่งก๋วยเตี๋ยวโคน
ค่ะ เอาเป็นโคนอันนี้ ค่ะ แล้วก็เอาเป็นรสนมค่ะ1อัน ค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ไอติมโคนรสนมสดนะคะ เอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวกันเลย ไอติมมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวยังอยู่ดี แต่ถ้าที่อยู่ไม่ดีน่าจะเป็นปิกนะคะ ทุกคนค่ะ ลองเลยนะ แล้วนะอุ๊ยตื่นเต้นอะ เรามาร่วมลุ้นไปด้วยกันว่าจะรอดหรือว่าจะปังหรือว่าจะร่วงนะคะ นี่ จิ้มจิ้มเข้าไป ว้าวเห็นไหมลองดูน้ำของไอติมที่เป็นรสนมสดเนี่ยเขาจะละลายนะคะ บวกกับการที่ปิ๊กสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่ารสต้มยำมานะแอบชิมน้ำก่อนลุ้นมากเลย เฮ้ยทุกคน มันก็ไม่แย่อย่างที่คิดนะ มันจะเป็นเหมือนรสต้มยำอะแล้วต้มยำใส่นมสดอะ เฮ้ย ได้อยู่จริงๆ อันนี้ได้อยู่จริงๆ มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่แบบอุ่นๆเบาๆ ใกล้ที่จะเย็นแล้วอะ ชิมดิ <laughs> อร่อยเหมือนแป้งที่แบบว่าเหมือนเป็นเกี๊ยวแต่เป็นเนื้อโคนไอติมแล้วมันโดนน้ำก๋วยเตี๋ยวมันจะนิ่มๆนุ่มๆถ้าเข้าโรงพยาบาลไปเยี่ยมอีกด้วยนะคะทุกคน <laughs> ใช้ได้เลยอ่ะด้วยความที่เราสั่งไอติมโคนนมสดมาเนี่ยมันก็เหมือนต้มยำแบบใส่นมลงไปอ่ะ ถ้าทุกคนถามว่าสรุปกินได้หรือไม่ได้นะบอกตรงๆเลยนะกินได้นะคะแต่ว่าหลังจากนี้นะคะจะท้องเสียหรือเปล่า <laughs> ไม่รับประกันนะ <laughs> โอ๊ยตายแล้วดิฉันถือว่าอร่อยเลยนะขอกินกับเส้นแล้วกันใช้ได้เลย <laughs> เป็นยังไงบ้างคะทุกคนจ๋าเห็นไหมหลักฐานบอกแล้วว่าอร่อยมากนะคะถ้าใครที่อยากรู้ว่าอร่อยยังไงนะคะแปลกยังไงนะคะต้องลองไปทำดูกันนะคะสั่งก๋วยเตี๋ยวเมนูที่ชอบแล้วก็หารสชาติไอติมนะคะแนะนำว่าเป็นรสพวกกะทิหรือว่านมสดจะดีนะคะแต่ถ้าใครอยากลองแปลกๆก็พวกมะนาวช็อกโกแลตก็ได้นะคะแล้วถ้าไปลองมาแล้วนะคะกินได้ไหมรสไหมนะคะอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาบอกปิ๊กด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนเพื่อนๆอยากให้ปิ๊กทำคลิปอะไรนะคะสามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะคะแล้วคลิปต่อๆไปปิ๊กจะพาไปไหนพาไปกินอะไรแปลกๆอีกนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะกดกระดิ่งกิ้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 งนะคะแล้วก็กด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิ๊กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย